สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงม่านฮวาเรื่องอยู่หรือตายในฐานะตัวร้ายตอนที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ แล้วนะคะ ใครที่อยากไปดาวน์โหลดหรือหาอ่านเองเนี่ยลิงก์ทุกอย่างน้ำหวานจะแปะไว้ตรงใต้คลิปนี้นะคะ มาต่อกันจากตอนที่แล้วนะคะ หลังจากที่นายเอกได้ไล่สนมชายทุกคนออกไปแล้ว และแต่งตั้งให้พระเอกของเราเป็นองครักษ์ประจำตัว ก็มีชายอยู่คนนึงนะคะที่ไม่ยอมออกจากวัง และต้องการที่จะเข้าร่วมกองทัพนะคะ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยชื่อว่าเซี่ยฉุนกุย พอนายเอกที่ได้ยินชื่อนี้นะคะ เขาก็จำได้ว่าในนิยายเนื้อเรื่องเดิมเนี่ย ตอนที่ทัพหนานเยี่ยนจะมาตีรัฐเป่ยนะคะ ฉุนกุยคนนี้เนี่ยเขาสามารถต้านทัพหนานเยี่ยนได้อยู่เป็นเดือนๆนะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยค่อนข้างมีความสามารถเรื่องการออกรบหรือวางแผนทัพนะคะ และแน่นอนว่าพอนายเอกรู้แบบนั้นนะคะ เขาก็รับปากฉุนกุยไว้ว่า เออ งั้นเดี๋ยวข้าเนี่ยจะพาเจ้าไปเข้าร่วมกองทัพ จะไปฝากฝังเจ้ากับแม่ทัพด้วยตัวเอง จากนั้นนะคะก็ตัดมาที่ห้องพักของพระเอก นายเอกเนี่ยเขาได้แอบปีนหน้าต่างเข้ามาหาพระเอกในห้อง พร้อมกับอุปกรณ์ทำอาหารนะคะ ซึ่งก็คือหม้อไฟ ในขณะที่นายเอกกำลังบรรยายความเลิศล้ำของหม้อไฟอยู่นะคะ ขอให้ทุกคนโฟกัสไปที่หน้าพระเอกนะคะ คือเขามองนายเอกแบบ โอ๊ยละลายมากอ่ะ คือ กระชุ่มกระชวย <laughs> แค่นี้ก็คือกระชุ่มกระชวยแล้วอ่ะ และนายเอกก็ได้บอกไปว่าเนี่ยเพิ่งย้ายสนมออกไป ถ้าทุกคนยังเห็นว่าข้ามาหาเจ้าหรือไปมาหาสู่กับเจ้าเนี่ยอาจจะกลายเป็นที่นินทาได้ เขาก็เลยต้องนั่นแหละเข้าออกทางหน้าต่างนะคะ แล้วนายเอกก็บอกพระเอกไปว่าเดี๋ยวคืนนี้ข้าจะแอบมาหาเจ้าแล้วเรามาทำหม้อไฟกินกันนะ พอทั้งคู่ต่างคนต่างแอบออกจากห้องมานะคะ ก็มาเจอกันข้างนอก นายเอกที่ตอนนั้นนะคะ มองพระเอกอยู่ไกลๆเนี่ยเขาก็เห็นถึงความหล่อของพระเอก พอนายเอกเดินไปใกล้ๆเนี่ยเขาก็เห็นชายเสื้อพระเอกเนี่ยมันยับดูไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แกล้งเดินผ่านนะคะ แล้วก็เอามือลูบแขนเสื้อลงให้มันแบบเออดูดีขึ้น พระเอกที่แบบ แล้วเขาก็ยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนนะคะ ละมุนอะละมุนมากๆ แต่ว่าตัดมาที่คืนนั้นนะคะ สุดท้ายนายเอกเขาก็ไม่ได้ไปหาพระเอก พระเอกก็คือต้องนั่งอยู่หน้าหม้อไฟแล้วก็รอนายเอกนะคะ ส่วนตัวนายเอกเนี่ยก็คือกำลังจะเข้านอนแล้วเขาก็แบบเราลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ จากนั้นเออก็ไม่ได้มีการนั่งกินหม้อไฟกันเกิดขึ้นนะตัดมาที่อีกวันนะคะ นายเอกก็ได้ไปหาขุนพลซุน เพราะต้องการจะจัดคนเข้าร่วมกองทัพ ขุนพลซุนก็ดีใจมากนะคะ ว่าเอ้ยในที่สุดฮ่องเต้ของเราเนี่ยก็หันมาสนใจด้านนี้สักที เพราะว่าฮ่องเต้รัฐเป่ยคนก่อนนะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย และนายเอกก็ได้ถือโอกาสนี้แนะนำฉุนกุยให้กับขุนพลนะคะ แต่ก่อนที่จะได้ให้ฉุนกุยเข้ามาหาขุนพลเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้นซะก่อน มีทหารเข้ามาบอกว่า ตอนนี้ฉุนกุยกับขุนพลหลี่เนี่ยเขาได้ตีกันอยู่นอกเรือนซึ่งขุนพลหลี่คนนี้นะคะ ในนิยายดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นเหมือนพระรอง พอฮ่องเต้รัฐเป่ยที่ไม่เอาไหนคนก่อนนะคะ เขาวันๆไม่ทำอะไร มอบตำแหน่งสำคัญให้กับพวกขุนนางแย่ๆขุนพลหลี่คนนี้นะคะเลยนำกองทหารกองหนึ่งทรยศรัฐเป่ยและหนีไปพึ่งใบบุญของรัฐหนานเยี่ยนแทนนะคะและตามเนื้อเรื่องเดิมเนี่ยขุนพลหลี่กับฉุนกุยจะต้องเกลียดกันมากๆนะประมาณว่าเป็นคู่อาฆาตต่อกันอะไรแบบนี้แต่ว่าตอนนี้นะคะไม่ใช่เลยฉุนกุยคือมีความเลื่อมใสในตัวแม่ทัพหลี่มากๆนะคะและที่เห็นเขากำลังตีกันเนี่ยคือฉุนกุยเขาก็ไปท้าแม่ทัพหลี่ว่าเอออยากประลองฝีมือกับท่านมานานแล้วอะไรแบบนี้ใดๆก็คือขุนพลหลี่งานดีมากและฉันก็ชิปคู่นี้นะคะ สุดท้ายนะคะพอได้พูดคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยขุนพลหลี่เขาก็ได้พูดกับนายเอกไปว่าขอให้ฉุนกุยเข้ามาอยู่ในสังกัดตัวเองนะตัวเองจะได้ดูแลหรือสอนเขาอะไรอย่างนี้และแน่นอนอีกว่านายเอกก็อนุญาตนะคะต่อมานะคะตัดมาที่หอนอนของนายเอกตอนนั้นเนี่ยแม่นางหงซิ่วกำลังจะมาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟชาอะไรสักอย่างนะคะและนางก็ทำถาดตกนายเอกก็ถามไปว่าพักนี้เจ้าเป็นอะไรจึงได้คำตอบมาว่าน้องสาวของแม่นางหงซิ่วนะคะเขาป่วยอยู่นายเอกก็เลยตอบไปว่างั้นข้าอนุญาตให้เจ้าออกไปหาน้องสาวเนี่ยก็เดี๋ยวไปหาหมอไปโรงหมอนะพาหมอออกไปด้วยเอายาออกไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะทำให้แม่นางหงซิ่วของเราเนี่ยก็ซาบซึ้งในน้ำใจของนายเอกมากและพอตกดึกนะคะนายเอกก็นอนไม่หลับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแม่นางหงซิ่วจะมาอยู่ข้างๆนายเอกจนกว่านายเอกจะนอนหลับนะคะเขาถึงจะออกไปแต่พอแม่นางหงซิ่วไม่อยู่นะคะนายเอกก็แบบนอนไม่หลับไงแล้วทำไงก็คือไปหาพระเอกจ้า คือตอนนั้นนะคะก็ดึกๆแล้วนายเอกเดินไปหาพระเอกก็เห็นว่าพระเอกอะนอนอยู่แล้วเขาก็เลยไม่อยากรบกวนซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็เหมือนจะรู้สึกตัวแล้วแหละตั้งแต่นายเอกเดินเข้ามาในห้องนะคะแต่นายเอกที่ยังไม่รู้ว่าพระเอกตื่นแล้วเนี่ยเขาก็เลยขึ้นไปนอนข้างๆพระเอกนะคะแล้วก็นอนแบบคุดๆอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยคือแบบตลกแล้วก็แบบน่ารักมากแต่นายเอกก็ยังนอนไม่หลับนะคะเขาก็เหมือนทำเพลงแบบหนาวใจจะขาด ไม่ใช่เพลงนี้นะแต่คือเขาก็เหมือนทำเพลงไปเรื่อยๆนะแล้วนายเอกก็พูดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเสียงดังไปหรือเปล่าเนี่ยจะทำให้พระเอกตื่นหรือเปล่าก็คือพูดออกมานะซึ่งพระเอกก็ได้ยินปะแล้วพระเอกที่ก็นอนฟังอยู่ก็แบบยิ้มละมุนอีกแล้วคือช่วงนี้ยิ้มละมุนบ่อยมากจากนั้นพระเอกของเรานะคะก็เอาผ้าห่มมาเออห่มให้นายเอกแล้วก็ถามว่าทำไมมาดึกๆมีอะไรหรือเปล่าจากนั้นนายเอกก็ได้เล่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคที่นอนไม่หลับถ้าไม่ได้ยินเสียงหายใจใกล้ๆนะคะเหมือนก็เล่าย้อนไปเมื่อตอนวัยเด็กเนี้ยว่าเออเป็นคนนอนยากหรือป่วยแม่ของนายเอกเนี่ยก็ต้องเอานายเอกมาไว้ที่อกจากนั้นก็ให้นายเอกหลับนะคะเออก็เล่าแบบนู่นนี่ให้ฟังว่าทำไมมันถึงกลายเป็นโรคทำไมมันถึงป่วยก็เป็นเรื่องเศร้าของนายเอกไปเนาะแล้วก็ได้มีการแบบซบปลอบใจนะคะทุกคนพระเอกก็แบบเออนอนเถอะแล้วก็ลูบหัวนะคะบอกว่าฝันดีเออใดๆก็ผ่านไปเนาะ และอรุณสวัสดิ์ในเช้าวันใหม่นะคะ ความสวยของนายเอกเนี่ยก็เข้ามากระแทกตาพระเอกแต่เช้าเลย จากนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ ผ่านไปหลายวันต่อมานายเอกก็ยุ่งกับการทำราชองค์การต่างๆ และนายเอกเนี่ยก็ได้เจอกับองค์หญิงยงหนิงสักทีนะคะ เพราะว่ายงหนิงในเรื่องเนี่ยเขาเป็นน้องสาวของนายเอกเนาะนายเอกก็ชมอยู่ในใจนะคะ โอ้นี่เองคือโฉมหน้าของนางเอก งามล่มบ้านล่มเมืองมากแบบว้าวนู่นว้าวนี่นะคะ องค์หญิงยงหนิงตอนนี้เนี่ยก็คือทำแกงมาให้นายเอกนะคะ เห็นว่านายเอกทำงานหนักอะไรแบบนี้ คือในนิยายเนื้อเรื่องเดิมเนี่ย องค์หญิงยงหนิงก็คือเป็นคนที่ perfect มากๆ เป็นที่รักของนักอ่านทุกคนนะ แต่สุดท้ายองค์หญิงยงหนิงจะตายนะคะ และพระเอกของเราก็เปิดฮาเลมจนเนื้อเรื่องมันเออกลายเป็นแบบนั้นนั่นแหละทำให้นายเอกนะคะ ตอนนี้เขาก็มีความตั้งใจว่าเขาอยากเปลี่ยนเนื้อเรื่อง ยังไงองค์หญิงยงหนิงจะต้องไม่ตายและก็ยังต้องจบ happy ending นะคะ ไม่กี่วันต่อมานะคะนายเอกของเราก็เริ่มแผนการเลย เขากับองครักษ์ซึ่งก็คือพระเอกเนี่ยนะ เดินไปหาองค์หญิงยงหนิงนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่ว่าเจ้าควรจะมีองครักษ์ดีๆติดตัวไว้นะ แต่สุดท้ายองค์หญิงยงหนิงของเราก็ปฏิเสธนะคะ นางก็บอกว่าข้ามีองครักษ์ประจำตัวแล้วท่านพี่ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้นายเอกที่ยังไม่ย่อท้อนะคะ เขาก็พยายามแบบ present พระเอกนะว่าพระเอกเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้เก่งอย่างนั้น แล้วองครักษ์ของเจ้าน่ะทำได้ไหม และพระเอกที่ยืนอยู่ข้างๆอ่ะก็เริ่มหน้ามุ่ยแล้วอ่ะเหมือนนายเอกเนี่ยอยากจะผลักไสพระเอกออกไปอย่างเงี้ยเขาก็เอออาจจะนอยๆนะ แต่ว่าสุดท้ายยังไงยงหนิงก็ไม่เอานะคะ ก็เออตรงนั้นก็จบไป ก็กลับมาที่ห้องพักเนี่ยตอนนั้นองค์หญิงยงหนิงเอาโจ๊กมาให้นายเอกนะคะนายเอกก็นึกขึ้นได้ว่าพระเอกในนิยายเรื่องเดิมเนี่ยเขาเริ่มเปิดใจให้องค์หญิงยงหนิง ตอนที่เขาได้กินโจ๊กขององค์หญิงยงหนิงนะคะนายเอกก็เลยนำโจ๊กนั้นเนี่ยไปให้พระเอก พอคะยั้นคะยอให้พระเอกกินได้แล้วเนี่ยนายเอกก็รีบถามนะคะว่าเป็นยังไงโจ๊กเป็นยังไงกินแล้วรู้สึกอะไรบ้างไหมรู้สึกแปลกๆขึ้นบ้างไหมก็ลุ้นมากนะคะ แล้วพระเอกก็ตอบกลับมานะคะว่ามันเลี่ยนนิดหน่อย <laughs> ก็เออแป้วเลยอะทีเนี้ยแล้วนายเอกก็เลยเออขอชิมบ้างแล้วก็เอาช้อนที่พระเอกใช้ชิมแล้วนะคะ ก็ขึ้นไปชิม พระเอกที่เออมองอยู่เขาก็แบบกลืนน้ำลายอ่ะทุกคน จากนั้นก็คือเออตัดไปนะฉากฟินก็มาอยู่แค่นี้แหละวันเวลาก็ได้ผ่านไปนะคะ วันนี้จะได้มีราชทูตจากรัฐชีซูเขาส่งมาเหมือนสานสัมพันธ์กับรัฐเป่ยนะคะ ในนิยายดั้งเดิมเนี่ยจักรพรรดิรัฐเป่ยเขาปิดประตูไม่ต้อนรับราชทูตนี้นะ นั่นทำให้พวกราชทูตและรัฐชีซูเนี่ยเขาก็ต้องมีโกรธเคืองนะคะ จากนั้นเขาก็ไปรวมอยู่กับรัฐหนานเยี่ยน แล้วก็กลับมาตีรัฐเป่ยในที่สุดอ่ะก็เป็นแบบนั้น พอนายเอกได้รู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยเขาก็ต้องตั้งใจว่าจะต้องต้อนรับรัฐชีซูอย่างดีเพื่อไม่ให้รัฐนี้เป็นศัตรูกับรัฐเป่ยในอนาคตนะคะและนายเอกของเราในฐานะฮ่องเต้เนี่ยก็ต้องมีการเลือกชุดเนาะที่จะต้องใส่ไปต้อนรับนายเอกก็เลือกไม่ได้นะคะและเขาก็ต้องให้พระเอกมาช่วยเลือกและพอใส่ชุดแรกออกมานะคะก็งดงามมากๆทำให้พระเอกนะคะบอกไปว่าเอองดงามยิ่งนักนายเอกก็โอเคจบตรงนี้ก็คือเลือกใส่ชุดนั้นไปเลยและเนื่องจากชุดมันยาวมันหนักอะไรก็ว่าไปก็มีการที่นายเอกของเราจะล้มอีกพระเอกก็มารับไว้ได้อีกนั่นแหละค่ะก็เป็นฉากฟินอีกนิดๆนะตรงนี้ต่อมานะคะพอราชทูตมาถึงหนึ่งในนั้นเนี่ยมีเสี่ยวพิงหยางและนางนะคะก็คือฮองเฮาหรือว่าราชินีคู่กับพระเอกในนิยายเนื้อเรื่องเดิมตามเนื้อเรื่องเดิมแล้วเนี่ยพอพระเอกยึดรัฐเป่ยเสร็จใช่ไหมคะเหมือนอีกเมืองนึงอ่ะเขากำลังจะยกทัพไปตีรัฐชีซูซึ่งก็คือรัฐของผิงหยางคนนี้ในตอนนั้นนะคะผิงหยางเขาก็ได้เป็นจักรพรรดิของรัฐนี้เป็นผู้หญิงอะเนาะเออแต่เขาก็ได้เป็นจักรพรรดิเขาก็เลยตัดสินใจแต่งงานกับพระเอกนะคะเพื่อความสันติสุขของรัฐตัวเองพระเอกพอแต่งงานไปแล้วเนี่ยเขาก็เป็นใหญ่เป็นโตนะคะแล้วก็สามารถรวมรัฐรวมทุกอย่างเนี่ยให้กลายเป็นหนึ่งเดียวได้เพราะว่าแต่งงานกับผิงหยางคนนี้นะคะนายเอกที่ได้เจอผิงหยางแล้วเนี่ยเขาก็ได้แต่มองผิงหยางคือจ้องมากๆนะคะแล้วเขาก็เอออาจจะคิดไปถึงนิยายเรื่องเดิมว่าเออเป็นคนแบบนี้แบบนี้แล้วก็ชื่นชมในตัวมากๆนะคะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเก่งเลยและนายเอกของเราก็อาจจะมองเยอะเกินไปนะคะทำให้พระเอกที่อยู่ข้างๆอ่ะเขาก็สังเกตได้ว่านายเอกอ่ะจ้องเยอะมากๆก็มีการแบบกำมือแน่นนะทุกคนน่าจะเกิดจากความหึงหวงนี่แหละและพอจบงานเลี้ยงที่ต้อนรับราชทูตนะคะนายเอกกับพระเอกนะคะก็เดินออกไปอีกทางหนึ่งเพื่อไปหาของบรรณาการฉากตรงนี้เนี่ยก็มีโมเมนต์นิดๆหน่อยๆของพระเอกนายเอกนะก็คือนายเอกอะไปเจอลิ้นจี่เขาก็กำลังจะกินพระเอกก็บอกว่าระวังมันมีพิษนะนายเอกก็เออเจ้าลองกินแทนสิพระเอกก็ยอมกินแทนนะคะแล้วก็แบบเออมันก็หวานมันก็อร่อยจากนั้นเขาก็เหมือนมีฉากมุ้งมิ้งหรือนั่งคุยกันเนาะถ้าใครได้ไปอ่านก็เออไปหาอ่านไปหาดูกันเองนะจ๊ะฉากนี้ซึ่งมันก็เหมือนเหมือนเดิมนะคะก็มีแค่นิดหนึ่งเท่านั้นเองทางด้านผิงหยางนะคะเขาก็ได้ออกมาเดินรอบๆวังแล้วก็ได้ไปเจอกับยงหนิงนะคะเขาก็ได้มีการทักทายกันและยงหนิงเนี่ยเขาก็อาสาว่าเอองั้นเดี๋ยวข้าพาท่านเดินเที่ยวรอบวังเองตัดมาอีกด้านหนึ่งนะคะก็เป็นนายเอกกับแม่นางหงซิ่วนายเอกได้มอบปิ่นปักผมให้กับแม่นางหงซิ่วนะคะเขาบอกว่าเออเขาไปเจอในห้องของเครื่องบรรณาการเนี้ยเห็นว่าปิ่นเนี่ยเหมาะกับเจ้าดีก็เลยเหมือนเอามาให้แม่นางหงซิ่วนะคะแม่นางหงซิ่วก็มีการร้องไห้หนักมากก็มีซาบซึ้งอะไรกันไปในระหว่างนั้นนะคะก็มีอ่องอูหนิงเขาได้เข้ามาหาพระเอกนะคะจากนั้นก็มายุยงพระเอกว่าเออเนี่ยนายเอกมันชั่วช้านะมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะก็คือยุยงให้พระเอกเกลียดนายเอกนะคะแต่พระเอกเขาก็ไม่ได้ฟังแล้วก็เดินกลับมาหานายเอกตอนนั้นนายเอกก็มีอาการเมานะคะหน้าร้อนหน้าร้อนเออเขาก็ดูแลกันไปและห้าวันต่อมาหลังจากนั้นนะคะมันก็เป็นวันพระราชสมภพของจักรพรรดิรัฐเป่ยปะซึ่งไม่รู้ว่าพระราชสมภพเนี่ยคือมันคือวันอะไรนะ วันแบบคล้ายวันเกิดงี้ปะเออ นั่นแหละก็เป็นวันพิเศษของจักรพรรดิรัฐเป่ยนะ ในวังก็มีจัดการแสดงให้กับพวกเหล่าขุนนางนับร้อยคน และในทั่วเมืองรัฐเป่ยนะคะ เขาก็ได้จัดงานเฉลิมฉลองรื่นเริงกันไป คืนนั้นนะคะ องค์หญิงยงหนิงเนี่ยเขาก็ได้มีการรำแสดงให้กับนายเอกด้วย เหมือนเป็นของขวัญให้กับนายเอก ซึ่งในเนื้อเรื่องเดิมเนี่ยนายเอกจำได้ว่ายงหนิงนะคะ จะรำไม่จบแล้วเขาก็พลัดตกน้ำไปก่อน ทำให้พระเอกที่อยู่ใกล้ๆอ่ะเขาก็โดดไปช่วยองค์หญิงยงหนิงเลยทันที พอนายเอกรู้แบบนั้นนะคะเขาก็ให้พระเอกเนี่ยไปยืนข้างๆขอบสระอะไรอย่างเงี้ย คือเราว่าถ้าองค์หญิงยงหนิงพลัดตกน้ำเมื่อไหร่เนี่ย พระเอกของเราก็จะได้ไปช่วยทันทีนะคะ ในระหว่างการแสดงนั้นเนี่ย คือผิงหยางเขาก็มองยงหนิงแบบโอ้ตึกตะลึงไปมากๆนะคะ นายเอกที่ก็มองผิงหยางอยู่อีกทีเนี่ยเขาก็บอกว่านี่แหละนะอนุภาพนางเอกทำเอานางรองอย่างผิงหยางเนี่ยต้องตกตะลึงในความสวยกันไปเลยทีเดียว และพระเอกที่มองนายเอกอีกทีนะคะเขาก็แบบขรึมๆนิ่งๆแหละและนายเอกเนี่ยพอหันไปมองพระเอกนะคะเขาก็แบบอ๋อพระเอกสมแล้วที่เป็นพระเอกทำเป็นไม่สนใจนางเอกทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะตกหลุมรักยงหนิงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เออมีความแบบจินตนาการของนายเอกไปนะ จากนั้นพอการแสดงจบนะคะยงหนิงของเราก็ไม่ได้ตกน้ำแต่อย่างใดนายเอกก็แบบฉันพลาดอะไรไปทำไมยงหนิงไม่ตกน้ำแต่พอนายเอกจะไปช่วยยงหนิงลงจากเวทีนะคะ ทั้งคู่ก็พลัดตกน้ำและคนที่ไปช่วยนายเอกขึ้นจากน้ำเนี่ยก็คือพระเอกส่วนยงหนิงนะคะก็ได้ผิงหยางเข้าไปช่วย คือตอนนายเอกตกน้ำอะไรเนี่ยพระเอกของเรานะคะก็คือไม่สนผู้ใดเลยคือแบบสนใจจ้องแต่นายเอกอะแบบละมุนมากๆนะคะ และความคิดของนายเอกพอขึ้นจากน้ำนะคะ แบบตลกมากเขาก็แบบ what พระเอกทำไมพี่ไม่สนใจเมียทั้งสองคนของพี่เลย แบบว่ามาสนใจแต่ตัวเองแล้วคือเมียก็คือต้องช่วยกันอยู่ตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเออก็ตลกดีจากนั้นนะคะนายเอกก็โดนหมอหลวงให้แบบพักรักษาอาการอยู่แต่ในห้องนะเพราะว่าท่านตกน้ำมานู่นนี่นั่นนายเอกที่ก็คิดไว้นะคะว่าแค่ตกน้ำเองป้าไม่ได้เป็นอะไรมากพอหมอหลวงออกไปนะคะนายเอกก็เลยชวนพระเอกออกไปเที่ยวเล่นในเมืองแต่คือก่อนจะออกไปอ่ะทุกคนพระเอกก็เหมือนยังเป็นห่วงอยู่นายเอกก็เลยเอาหน้าผากไปชนกับพระเอกนะคะว่าแบบเนี่ยดูสิไม่ได้มีไข้แล้วข้าไม่ได้เป็นไรนะไม่ได้เป็นไรนอกก็คือออกไปเที่ยวได้อะไรแบบเนี้ยจากนั้นพอทั้งคู่ที่ได้เดินอยู่ในเมืองแล้วก็พูดคุยกันนะคะนายเอกก็พูดขึ้นมาว่าก็มีแต่เจ้านี่แหละที่ข้าอยู่ด้วยแล้วสบายใจพระเอกที่ฟังอยู่ก็ยิ้มอ่อนไปอีกคือยิ้มอ่อนแล้วก็ละมุนมากๆจากนั้นพอนายเอกกับพระเอกเนี่ยเขาเดินผ่านร้านคลุยนายเอกก็ซื้อขลุ่ยให้กับพระเอกนะคะพระเอกตอบไปว่าเออข้าไม่มีอะไรจะตอบแทนหรอกนะก็เลยให้ปิ่นหยกกับนายเอกซึ่งถ้าทุกคนจำได้นะคะปิ่นหยกนี้เนี่ยคือของแทนใจของแม่พระเอกนะคะที่พระเอกเนี่ยควรจะต้องให้องค์หญิงยงหนิงเหมือนเป็นความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือต้องให้คนสำคัญนายเอกคือพอรู้เนื้อเรื่องแบบนั้นเนี่ยเขาก็แบบเออไม่อยากรับไว้แต่พระเอกก็ยังยืนยันจะให้นะคะสุดท้ายก็โอเคเออรับไว้ และนายเอกก็ได้บอกไปว่าถ้าอยากได้คืนก็มาบอกนะ จากนั้นนะคะทั้งคู่ก็มีโมเมนต์ทำกิจกรรมร่วมกัน และจู่ๆก็มีโจรล้วงกระเป๋าวิ่งเข้ามาหาทั้งสองคนนะคะ พระเอกของเราเนี่ยก็ได้ทำการปกป้องอย่างดี และก็ได้เกิดโมเมนต์ชวนฟินน่ารักขึ้นอีกนั่นแหละ แล้วก็มีทหารคนนึงนะคะ เข้ามาขัดโมเมนต์นี้ บอกว่าจะพานายเอกเนี่ยเข้าไปรักษาตัวเข้าไปตรวจดูอาการว่าโอเคไหม ซึ่งทหารคนนั้นนะคะ เป็นทหารของอองอูหนิง พอนายเอกกับพระเอกเข้าไปในจวนของอองอูหนิงนะคะ นายเอกก็ถูกแยกตัวไปกับหมอหลวงว่าเออจะไปตรวจอาการ และอองอูหนิงคนนี้นะคะเขาก็เดินเข้ามาหาพระเอก และก็พาพระเอกไปพบกับอาของพระเอกนะคะ ในเนื้อเรื่องเดิมเนี่ยอองอูหนิงคนนี้จะเป็นคนที่คิดชิงบัลลังก์ของรัฐเปย เลยแปลพักไปร่วมกับพระเอก เอาง่ายๆก็คือเป็นเออตัวร้ายของรัฐเปยนั่นแหละทุกคน แต่ว่าพอพระเอกเจอกับอาของตัวเองนะคะ เรื่องของเราก็จะจบตอนนี้นะคะ เพราะว่านี่เป็นตอนจบของตอนที่ สามสิบ ค่ะ ก็มาลุ้นๆกันอีกทีนะว่าอาเขาเนี่ยจะทำให้พระเอกหนีออกจากรัฐเปยหรือเขาจะช่วยออกจากรัฐเปยหรือจะอะไรยังไงเนาะโอเค นานมากๆนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยรายละเอียดมันเยอะมาก ถ้าในอนาคตมันยังเยอะอยู่นะคะน้ำหวานอาจจะตัดแบ่งเป็นแบบ ห้า ตอนลง ห้า ตอนลงเนาะไม่งั้นคลิปมันอาจจะยาวเกินไปได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่น้ำหวานนั่งเล่ามานะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วค่ะทุกคน โอเค ยังไงหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ส่วนใครอยากไปหาอ่านเองอย่าลืมว่าลิงก์ทุกอย่างจะแปะไว้ตรงใต้คลิปนี้นะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย